ตบุตรพรานไพรใจกำมาเฮงห้าวขัดห้างดังราวป่าที่อาศัยเจตราชตรัสสั่งตั้งวางพระไทย ระวังแดนไพร ประตูดงดอนได้ฟังว่าจา ตะชูชกเท่าไม่รู้คนเขาฉลาดก็ล่อนใช้เล่ลมลิ้นปลิ้นปลอกซอกซอนมาจากนครเป็นทูตลือชานำสุภสารผู้ผ่านพี่พบสีพี่มาครบ เพื่อให้แจ้งว่าปวงชนประสงค์พร้อมองค์บิดาเชิญคืนพาราสีพีไว้ไว้เจตบุตรงงหลงคำร้อยเล่สำคัญคะเน เลยคิดสงสัยเชิญให้พรามฉันอาหารถูกใจที่เหลือแห้งให้ไปอีกเป็นพวงน้ำพึ่งก็ตักใส่ให้จนเต็มเต้ามอบให้พรามเท่าเชื่อว่าทูตหลวงแล้วพาพรามออกบอกทางทั้งปวงหนทางที่ล่วงวงกฏคีรีดูก่อนมหาพฤทธาพรามเท่าอันว่าภูเขาหิมมาพานนี้สูงเทียมเมฆโดยสวยราวมณี ร่วงเป็นรุ้งสีต้องสุรีพรายห้วยคูห่างเหวก็เป็นเปลวปล่องน้ำพุงพุ่งฟองมองเป็นสายสายหินย้อย ระยับเลื่อมสลับลายเป็นหยดน้ำคล้ายอมฤตนวารี ที่เทนระโหทานงามดุจการแก้วระยับว่าเววประกายรังสีสัตว์ต่างสุขสมพิรมชีเวียจึงเรียกชื่อสีครินคันธมาอาจเหตุประกอบพร้อมไม้หอมสิบอย่างเชิญทชียาอังเลียบทางลดลาตามแนวสุมทุ่มพุ่มพฤก สาชาติจำอย่าให้พลาดโดยทิศนาอุดร เดินเฉียงเหนือไป ตามไพรแนวเขียวเรื่อยเรื่อยคนเดียวไม่ต้องเดือดร้อน ฟังเสียงนกร้อง ก้องเดินป่าดอนดุดเพลงอับสรจากทิพเทวาเมื่อท่านถึงจักพัก ให้หายเมื่อยหลับ ให้หายเหนื่อยอาการเมื่อยล้าแล้วค่อยเดินแนวตามแนวพนาจะได้พบอาสมพระเวสสันดานกับพระมัสสีชาลีกันหาเสกษัตริย์ตราทรง สโมสรในเพศพรหมจรรย์บรรพชากรพยักจะมาพ รกระมวดผมมวยถือตาขอเที่ยวเกี่ยวเอาผลไม้ ที่มีทั่วไปผลใหญ่ สวยๆเป็นอยู่อ้อมอด ระทดระถวยเพื่อข้ามเหวห้วยถึงพระโพธิญาณดูก่อนพรามเท่าเจ้าจอมทูตหลวงมีทั้งมะม่วงผลพวงว่าหวานดกเดินกิ่งลูกมองดูตระการเท่าพฤทธาจารย์ ขอเชิญลองชิม